ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะนำเสนอให้พี่น้องได้ดูที่นาแปลงนี้นะครับซึ่งผมได้ทำนาปรังนะครับเป็นแปลงที่ไม่เคยทำนาปรังมาทั้งชีวิตเลยนะครับ ปีนี้ปีแรกนะครับที่ผมทำ นาปรังนะครับ โดยเฉพาะแปลงนี้เดี๋ยวพาพี่น้องมาดูสภาพทั่วไปนะครับ ว่าข้าวสวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับในที่นาแปลงที่ไม่เคยทำนาปรังเลยนะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องดูได้นะครับ น้ำปริมเลยนะครับผมเปิดทั้งวันวันนี้ นะครับก็เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจนะครับที่ผมได้ใช้ พื้นที่ตรงนี้นะครับที่นานี้นะครับทำนาปรัง โดยผมไม่เคยได้ทำมาก่อนนะครับทั้งชีวิตเลยนะครับพี่น้อง ซึ่งพี่น้องบางท่านได้คอมเมนต์มาว่า ตรงนี้เป็นที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยน้ำ ไปด้วยแหล่งน้ำพี่น้องนะครับ ก็เป็นที่นาว่างเปล่าธรรมดานะครับดูบริเวณใกล้เคียงนะครับแล้ง แห้ง ไม่มีน้ำเลยนะครับ แต่ผมก็ใช้นวัตกรรมเสาะแสวงหาเอาน้ำใต้ดินมาทำนาปรังจนได้นะครับ อาพี่น้องครับ อาน้ำที่ อยู่ในแปลงนี้นะครับ ก็เป็นน้ำบาดาล ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็น้ำในสระ น้ำในสระประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกนั้นก็เป็นน้ำบาดาลประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้อง อ่า ที่ผม ไม่เปิดน้ำบาดาล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าผมให้เครื่องมันพักนะครับ ผมเปิดติดต่อกันหลายวันก็เลยอยากจะพักวันนี้ก็เลยเอาน้ำ ในสระนะครับ ขึ้นมา ให้ข้าวนะครับพี่น้อง ดูได้นะครับนี่คือพันธุ์ข้าวกขสี่สิบสาม ซึ่งสุดาฟาร์มได้ทำนะครับมีทั้งหมดก็ เกือบห้าไร่นะครับ พี่น้อง ดูได้นะครับบริบททั่วไป และที่เห็นขาวๆตรงนั้นนะครับ ผมเปิดน้ำ ผมเปิดน้ำไว้ทั้งคืนนะครับคืนนี้ เพราะว่า จะเปิดไว้สักหนึ่งคืนทีนี้ผมก็จะปิด ปิดแล้วทีนี้ก็จะเปิดน้ำไปที่แปลง ชัยนาทหนึ่งฝั่งโน้นนะครับพี่น้องเขารอน้ำอยู่ ก็เลยรอคิวนะครับ ผมทำสามแปลงนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูแปลงที่หนึ่งนะครับว่าสวยขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ แปลงที่หนึ่งอยู่ข้างในรั้วลวดน้ำนะครับ นี่แหละครับกำลังสวย ก็กำลังเริ่มอุ้มท้องนะครับพี่น้องกขเจ็ดสิบเก้า นี่นะครับดูได้นะครับผมก็ทำกันน้ำให้น้ำมัน มันขึ้นเนินนะครับ ผมก็เลยใช้วิธีนี้กั้น นี่แหละครับพี่น้อง ก็ข้าวกำลังสวย อันนี้ผมก็เปิดตะกี้นะครับพังหมดเลยเพราะน้ำมันแรงดันมันเยอะ หากเปิดค่อยๆเปิดหากเปิดเร็วเลยมันมันจะน็อก นี่แหละครับค่อยๆเปิดอย่างนี้ นี่แหละครับเป็นน้ำในสระ สีมันจะ ออกเหลืองนิดหน่อย นะครับพี่น้องคอยติดตามดูนะครับนาปรังแปลงที่ไม่เคยทำเลย นะครับ ผมทำให้พี่น้องได้ดู นะครับไม่เคยทำจริงๆนะครับ แบบไม่ต้องรอฤดูฝน นะครับ ไม่ต้องกังวลว่าน้ำจะท่วม นะครับ คือนาปรังนี่อายุเขาน้อยนะครับหนึ่งร้อยสิบห้าวันเวลาทำเราก็เร่งดูแลเลยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะปิดนะครับเพราะว่ามัน มันทำให้ข้าวแถวนี้เสียหายนะครับ เทคนิคการปิดค่อยๆปิดนะครับพี่น้อง ค่อยๆปิดและน้ำมันค่อยๆดัน ไปตามท่อนะครับ หากว่าเราปิดเร็วๆนี่มันจะกระชากนะครับกระชากหลุดหลายครั้งแล้ว เดี๋ยวผมจะนำเสนอไปเรื่อยๆจนกว่าข้าวจะอุ้มท้อง วันนี้ก็แขกมาเยี่ยมชมเยอะนะครับ ประมาณ สองสามชุด มาขอคำปรึกษาเกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์ เขาขอบคุณมาก นะครับเพราะว่าที่ ที่สุดาฟาร์มทำให้ดูนะครับ ก็วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ จากแปลงที่ไม่เคยทำนาปรังเลยนะครับก็เลยนำเสนอผลงาน แปลงใหม่สดสิงๆให้พี่น้องได้ดูนะครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ